เฮ้ยทางนี้ไอเทมเยอะด้วยยิ่งตายแน่นอน คนเยอะแยะทำไมมันต้องมาเล็งกูด้วยวะ เอาล่ะกลับมากับภารกิจ Call of Duty Mobile ท่าเต้นแซมบ้า EP นี้ต้องเอาท่าเต้นให้ได้ ขอแค่ติดหนึ่งในท็อป 10 ก็พอ ไม่หวังชนะนะ เพราะเราไม่เคยชนะอยู่แล้ว ชนะกับบอท อ่ะ ขอละรอบนี้ขอท็อป 10 ก็พอ เฮ้ย เข้าไปเลย นี่เกมมันแกล้งกูปะเนี่ยทำไมมันใกล้ยัง เราไปวิ่งเล่นที่ไหนก็ได้ให้ติดท็อป 10 ดีกว่า <laughs> น่าจะได้มั้งไม่ต้องฆ่าคนอย่างนี้น่าแพ้ พอทำภารกิจแล้วมันจะตื่นเต้นและกดดัน แต่พอเล่นชิวๆขำๆโอ้โห กูจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ ยังไม่มีสโคปใช่ไหมเนี่ย ยังไงแฮะ
The safe zone is collapsing.
ถือนี่แล้วกันอันนี้น่าจะไวกว่า
Friendly canine unit incoming. Airdrop incoming.
ฮึบ ไปเส้นทางชัยชนะอีกยาวไกล เฮ้ยโอ้โห น่าจะมีแบบว่ากับดักระเบิดอะเอาระเบิดตีไว้กับรถอะแล้วก็ปล่อยไว้เผื่อใครมาดังแล้วก็ระเบิดตู้ม
Friendly canine unit incoming.
เฮ้ยฉันเห็นคน เฮ้ยไม่ได้มีแค่คนเดียวด้วย ใช่ไหม หรือฉันคิดเอง ว่าปืนลั่น <laughs> ข้อเสียปุ่มใหญ่ก็คือปืนลั่นง่ายง่าย
Airdrop incoming.
เซอร์ไพรส์ มีแบบย้ายกล่องไหม
Airdrop has been delivered.
กลัวกลัว <laughs> อยู่เฉยๆก่อนเฮลิคอปเตอร์บินผ่านไปแล้ว เอาไงดีจะอยู่เฉยๆอย่างนี้เหรอ มันจะไปสนุกอะไรล่ะว้าว อยู่เฉยๆมันไม่ใช่สไตล์เรา สไตล์เราคือวิ่งบวก ชนะไปชนะก็อีกเรื่องนึง <laughs> มีแต่ทางหนีฉันทำไมอ่ะฉันทำอะไร ผิดหรือไง
Half of the players are eliminated.
เฮ้ย scope ของใครเช็คสิ AK เหรอ เซอร์ไพรส์
Airdrop has been delivered.
กดดันอย่างนี้แต่ยังขับมอเตอร์ไซค์นะให้ตายเถอะ อ้อย อ้อยอ้อย
Chip terminal is almost ready.
ไม่เอาของด้วยเป็นไงล่ะฮ่า โอ้โหผ่ากลางดงไปเลย เฮ้ย ว่าไงสหาย เฮ้ยสหายไม่ตายเหรออุ้ย อุ้ย
The safe zone is collapsing.
สหายยิงเราก่อนนะ
Airdrop incoming.
เดี๋ยวไว้ก่อนเผื่อเขาเปิดประตูมา ประตูก็ต้องมองแผนที่ก็ต้องมองให้ตายเถอะ มีคนวิ่งผ่านแม่นึกวิ่งเข้าประตูมาซะหน่อย เฮ้ย เอา
Friendly canine unit incoming.
วิ่งอยู่ข้างหลังกู ทำไมเนี่ย
Terminal is almost ready.
ไปแล้ว bye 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 โอ๊ย
The safe zone is collapsing.
ตายตายตาย
Airdrop incoming.
เฮ้ยทางนี้ item เยอะด้วยยิ่งตายแน่นอน เฮ้ยไม่ ไม่เอา ไปดีกว่า ปล่อยให้นักเลงเขาตีกันไป
Airdrop has been delivered.
เฮ้ย เฮ้ย top 10 แล้วเว้ย ไม่ได้
Skill chip ready for upgrade. Friendly canine unit incoming.
โอ้ตายละ
Airdrop incoming. Chip terminal is almost ready. Friendly canine unit incoming.
ไม่ ตายอ่ะ ถึกจังวะ
Reloading. Two players left. Almost there.
เฮ้ยดูสิมันตาย <laughs> มันโดนหมาตายมันโดนกินหมากัดตาย เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนี่รัวหมดแม็กอะนะหมดหรือเปล่านะไม่ได้ดูด้วยตื่นเต้นอยู่ <laughs> แต่เมื่อกี้ยิงแล้วไปปล่อยมือวะหรือกระสุนหมด
Reloading.
อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกตาล่ะอีกตา เกาะมันหนาขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมทีกูโดนไม่กี่นัดกูตายวะ อันดับต่อไปเหรอขอสัก20น่าจะอัพเนาะ บินขึ้นแล้วก็ลง bye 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 แหมดูได้พูแล้วติด วิ่งนี่มันอูซี่ไปเนี่ยกระบอกเมื่อกี้หรือเปล่าวะ ข้อดีคือปืนมันรัวดีนะ
First blood.
แต่ทำไมไอ้นั่นไม่ตายเครื่องยังเครื่องอยู่ กรอบมันน่าจะ200ใช่ปะ หรือมันอัพเต็มก็200อยู่แล้ว เดี๋ยวใครวะ
Friendly K9 unit incoming. Friendly K9 unit incoming.
เช็คเช็ค ไม่มีแฮะ
Airdrop has been delivered.
เอ้า เรื่องหลาดเนี่ยขอให้บอก
Airdrop has been delivered.
เล่นแบบกดดันนี่มันไม่ใช่สไตล์เราเลยนะนี่ได้ เอาล่ะ
Airdrop incoming.
เหมือนฉันจะต้องอยากได้ฮอแทนแล้วแหละ
Airdrop has been delivered.
มันก็ไม่ไกลนี่ว่า แต่ทางที่ดีก็คือ ทางอากาศแล้วล่ะ บินล่อเหยื่อบินล่อเหยื่อ <laughs> เรานี่แหละจะเป็นเหยื่อ เหมือนยิ่งบินแล้วมันยิ่งต่ำลงหรือเปล่าวะ หรือเราคิดไปเอง
Friendly canine unit incoming.
Airdrop has been delivered.
มากูคิวได้เนี่ยนะ
Airdrop has been delivered.
เสียง sniper
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Friendly canine unit incoming.
อ่ะ เอ้าหมาไม่วิ่งไปเว้ย
The safe zone is collapsing.
เฮ้ยปล่อยเขาฆ่ากันไป พี่ขอยืนอยู่ข้างหลังแล้วกัน เฮ้ย อันตรายจริงๆ เขารู้ได้ไงว่าเราอยู่ทางนี้
Friendly canine unit incoming.
การบันให้เกาะแตกให้หมดอะ เหลือ5 คน
Friendly canine unit incoming.
ไปกรอบนึงลูกพ่อใช้ให้คุ้มหน่อย
Chip terminal is almost ready.
น่าสงสารเหลือเกินแต่ละตัว
The safe zone is collapsing.
ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้อะ เอ้าตายห่า เพื่อหาเรื่อง <laughs> ตายเอาติด โอ้ย ไม่กล้าบู ดิ นี่สิ เย้ Master 5แล้วภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว EP นี้ เฮ้ยได้นี้มาด้วยเหรอ ตึ้ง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  แล้วถ้าเต้นมันจะโชว์ในไหนเนี่ยอ๋อเนี่ยเหรอ เอาล่ะวิธีที่จะแสดงท่าเต้นได้ เราต้องไปตีกับบอทก่อนสินะ เมื่อได้เราเป็น legend ไปแล้วอ่ะก็ เกาะเพื่อนๆจะเป็น legend ได้ให้ตายเถอะ เดี๋ยวตบกับบอทสิดูซิว่ามาจะโชว์ไหมท่าเต้นอยากรู้เหมือนกัน ต้องเป็นที่หนึ่งอย่างเดียวสินะ อยู่หลังเพื่อนเข้าไว้เท่านั้นแหละ triple kill <laughs> อยู่หลังเพื่อนอะรับรอง triple kill แน่นอน เฮ้ยโอ้จังหวะปล่อยตลอดเลย นี่ตบกับบอทหรือเปล่าวะเนี่ยเหมือนอาการจะไม่ใช่บอทยังไงก็ไม่รู้แฮะ ใช่มันไม่ใช่บอทนะ นี่มันคนชัดๆ
We've taken the lead. UAV recon standing by.
ต้องกระโดดต่อยด้วยนะ
Recon is standing by.
ต้องดูรัศมีว่าใครตายอ่ะ <laughs> แล้วก็ไปยืนจุดนั้น แทน
Hostile hunter-killer drone inbound.
ว่าไงเพื่อน มีใครไหม เดี๋ยวจังหวะปล่อยมือตลอดเลย น่าจะไหวดีนะทางนู้น ไม่น่าไหวแฮะ
UAV online.
โอ้ ยิงโดนสีข้างเขาได้ไงเนี่ย
Lost the lead.
บ้าเอ้ย ยิงเฉียดไปนะ ยังไม่คมเท่าไหร่ sniper เรา แต่หมาก็เพียบเลยนะเหตุตายเถอะ
We've taken the lead.
คนเยอะแยะทำไมมันต้องมาเล็งกูด้วยวะ เพื่อนรับหน้าแทนหน่อย <laughs> คนตั้งเยอะแยะทำไมมาเล็งที่กูก็ไม่รู้ ไม่อยากโชว์ท่าเต้นอะอยากโชว์ท่าเต้น เฮ้ย เอ้า นี่เราให้มันเข้ามาในบ้านได้ไหมเนี่ยฮะ ใครต้อนรับฮะ เฮ้ย ฉันโดนลูกซองแฮะ
Be advised, hostile sentry gun spotted. Tied for the lead.
เฮ้ย
Lost the lead.
ว้ายลืมไปว่ามีคนอยู่ในนี้
Be advised, hostile hunter killer.
เอ้า เอาพดเอ้า เฮ้ย นี่กับบอทนะ ไม่ใช่บอทแล้วล่ะ <laughs> อาการนี้ไม่ใช่บอทแล้วล่ะ
Online.
จบแล้วกัน <laughs> เฮ้ย เอาปืนนี้แหละ โชว์ skin หน่อย
Front line.
อุตส่าห์ login มาตั้งนาน ยังไม่ได้ skin ปืนหน่อยพักอะไรอยู่ โอ้ย
UAV recon ready for deployment.
เออ
Hunter killer drone on standby.
ปากบอกโชว์ skin ปืนนะแต่ใช้หมัดรัวๆเลยให้ตายเถอะ
We've taken the lead.
ให้กลายเป็นสีชมพู
Friendly hunter killer drone deployed.
เฮ้ยไม่ได้เราจะโชว์ skill เราจะโชว์ท่าเต้นนี่เนี่ยมันต้องวิ่ง เราจะวิ่ง
We've taken the lead.
เฮ้ยเพื่อนเราขอได้ไหมอ่ะเราขอได้ไหม ไม่ใช่ขออันนี้สิ <laughs> แล้วขอที่หนึ่งได้ไหมใครวิ่งตามกูปะวะ
Friendly airstrike incoming. Stealth chopper inbound.
เดี๋ยวเขาย้ายที่อะไรให้ตายเดี๋ยว
Stealth chopper.
ว้าย
Our sentry gun has been destroyed.
ฝั่งนู้นตายเขาย้ายไปฝั่งนู้นกันแล้ว เฮ้ย เฮ้ยกระโดด หมาจัดการให้แทนคนไหนก็ได้
Hunter killer drone deployed.
วันรอบทิศเลยตายเหอะ อีกตัวเดียวเพื่อนขอที่หนึ่งโชว์สิโชว์ท่าเต้น ไม่ใช่เรา โชว์ไหมมันก็ไม่โชว์ดิเอ้ยโชว์ไว้ กว่า <laughs> เดี๋ยว ถึงจะไม่ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรไอ้ย
Just another day. Good job.
โอเคครับ EP นี้ต้องจบไปแค่นี้ก่อน เอาไว้ EP หน้ากันนะ ใครมาโชว์เล่นใน Rank Legend พอละ ไม่ไหว เหนื่อย ขอบคุณที่เข้ารับชมครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่